สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Fall Guys ในด่าน Gate Crash นะฮะ เป้าหมายของเราก็คือเส้นชัยที่อยู่ไกลลิบลิ่ว
ไปท้ายแถวยังไงท้ายแถวยังไง
อ้าวเฮียประตูหลอก
อุ้ย มาชนทำไมแล้ว
โอ้โหลุกขึ้นมาเถอะลูกไอ้เฮียพ่อขอละ
คิกไซแลนเซอร์
<laughs> อีสิดืด
ใครบอกขอเถอะพ่อขอเถอะ <laughs> เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมงดังแอบเลย
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลย
ทัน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 
นกพิราบ รอด้วย
ผ่านแล้ว
เหี้ยมงดังแอบเลยเมื่อกี้
ผ่านกันหมดนะยกเว้นเคนไมส์
<laughs> ไหนเกนไมล์อยู่ไหน
แม่งไปแล้วด้วย
โจอยู่ผมยังอยู่ผมยังอยู่
ไหนว่าเขียวแดง
ตัวมึงอันไหนวะมองยาก
ไม่เจอว่ะ
สไปเดอร์แมนไงเปลี่ยนแล้ว
อ้าวตัวไหนเนี่ย
สไปเดอร์แมนสีอะไรอ่ะ
กูเห็นสไปเดอร์แมนชมพูฟ้าเลยนะ
นั่นแหละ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 
สไปเดอร์แมนสวนกุหลาบเหรอวะ
ใช่ใช่สไปเดอร์แมนสวนกุหลาบ เอาแล
โอ้ย้
ว
เพิ่งเจอนะเนี่ย
โรเอาเขาและเธอนะครับผม
ชื่อคลิปว่า3ใน5
มันเป็นสไปเดอร์แมนเขียวแดงไม่ใช่สไปเดอร์แมนชมพูฟ้า
กูจะทำ challenge นะว่ากูจะยืนนิ่งๆอย่างเดียวโดยที่ไม่ตายเลย
โอ้ ต้องดวง
ไม่น่า
เป็นไปได้ป่าวะ
ดีแค่ไหนวะ
มันไหลเรื่อยๆอะ
<laughs> ใช้โปรไง
โอ้ยเรียบร้อย
หอยหวนขนาดนี้ก็น่าจะเรียบร้อยจริง
เฮ้ยมึงอย่าชนอย่าชนกู
คนมันเยอะไปเปล่าวะ
เออ
ดึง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 
โอ้ยอีก3 คน
ดึงดึง
<laughs>
หวยออกที่ใคร
ไอ้ยืนสไปเดอร์แมนยืนอย่างชิลอ่ะ <laughs>
เอาไปนู้นไปนู้นเอ้ยอะไรล่ะจะชนกันทำไมล่ะ
ไม่ตายกันเลยเหรอตายกันหน่อยดิ
อีก3คนเนี่ย
ล่วงลงไปเร็ว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยอึ๊บอึ๊บ
โอ้ยสไปเดอร์แมนกูเกือบตาย
<laughs> ใครมันแอบดูวะ
โอ้ยกูจะทนไม่ไหวแล้ว
<laughs> คนเดียวเหลือคนเดียว
เอออย่าตื่นเต้นด
เออ <laughs>
ิ
แม่งลั่นที่หายเลย
ไหนสไปเดอร์แมนเขียวแดงวะ
ไอ้ใจตายแล้วเหรอวะ
เหลือแล้วพี่
เออไปจริง
โอเคแม่งไม่มีใครฆ่ากูในด่านสุดท้ายแล้ว
<laughs> คนที่ฆ่าฉันเนี่ย
แบ่งทีมแน่นอน What the มึงจะเล่น Survivor ต่อเนื่องแบบนี้ไม่ได้นะ
Block Party นะครับ
จบนี้แล้วอีกสักหนึ่งเกมนะสำหรับ
เออต้องหลับต้องนอนนี่หว่าเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาอะไรกันตรงนี้ เอ้าบล็อกไปไหน
ตีกันหัวแถวด้วยอ่ะ
โอ้แม่งเอา eliminate 24 คน
เฮ้ยเหี้ย
พี่ลาบกูไปแล้วเหรอ อ๋อยังอยู่
เกือบไม่ทัน
เฮ้ยจริงเหรอ
อย่ามาอัดกันเดียวกันสิจ๊ะ
อุ้ยล้มเลย
เยี่ยมตกลงไปหนึ่งคนซะ
ตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่
ยอดเยี่ยมเดี๋ยวเรามีกระโดดกระโดดก่อนนี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยเกือบ
คนแม่งเยอะด้วยไงประเด็นน่ะ
กระโดดเกือบหล่น กระโดดไกลเกินเกือบร่วง
ประเด็นคือคนแม่งเยอะไง อย่าอัดกันอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยแล้วเกือบ
นกพิราบโดด
กลับมาได้ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอย่าชนดิอุ้ยชนซะแรงเชียอย่าล้มอย่า ล้มล้มล้มนี่จบเลยนะบอกให้
my god โอ้ my god
เอ้ย
เดี๋ยวมาต่อแถวต่อแถวรอกระโดด
เวนแล้วเวนแล้ว
ต่อแถวรอกระโดด
เฮ้ยล้มล้มล้ม
ต่อแถวรอกระโดด อุ้ยช่องแคบช่องแคบยังไงครับต่อแถว
โอ้อันเดียวด้วยเหรอ เฮ้ยนกพิราบ
อย่า
แค่โดดให้พร้อมเพรียงเราจะรอดไปด้วยกันเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ อย่าจับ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 
กูล้มกูล้มกูล้ม ไอ้เหี้ยรอด
ไอ้เวน
ช่วยกู
แม่งเหนื่อยกว่าโลเอาอีสัตว์
มันลุ้นเนี่ยมันลุ้น
ยังไงดีเอ่ย13ไม่น่าจะเยอะไปน่าจะมันยังไม่ final หรือเปล่า หรือไม่ก็ Jump Showdown โอ้โห
Tip Toe นะฮะ
ชิปโทชิปโท
Tip Toe ต้องการครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ของชีวิต
ของชีวิต
<laughs> รู้ได้ไงวะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 ครึ่งหนึ่งจริง
2 คนเอง เอ้ย 13 นี่หว่า
อุ๊ยอันนู้น อึ๊บ
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายซ้ายอีกซ้ายอันนึง ซ้ายอันซ้าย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 
เอาทำไมมันเลี้ยวเยอะจังวะ
ขึ้นขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้ เอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
เออได้อยู่ได้ เดี๋ยวขวาซ้ายขวา
เอามั่วเลยเอามั่วเลยซ้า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 ย
บนโอ๊ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เออ
อย่าชนกันนั่นไง
ไปหมาป่าหมาป่าไปเรียบร้อยขวาขวา
เฮ้ยชน
บนหรือ
ตามไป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 
ยังไงยังไง เอ้ยหุยเกือบตายไอ้เหี้ยถ้าพลาดนี่
เหี้ยชิ
ดีนะเป็นแผ่นถูกอะ อย่าดันกู
ข้างบนกับขวามันมีแค่สองทาง
ยังไงยังไง เอาบนบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดกูอย่าเบียดกูอย่า
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ซ้ายไปเฮ้ย
ซ้ายก็บนดิบนเอ้าไม่ใช่อันนี้ยังไง
ชิบหายแล้วกูจำไม่ได้ว่าแม่งเดินอันไหน
อย่าดัน
ไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้กลัวร่วงอ่ะ
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
เออกลับมาแล้วเอ้ยมึงช่วยทำไมไอ้คนร่วงมันไม่
บนบนบน
เออ
บนบน
เอาบนแล้วขวาบนแล้วขวาแล้วบนไหมขวาแล้วบนแล้วขวาแล้วบน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขวาขวา ไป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 
เออ
ปอนรอดปะวะ
เอาแล้วเอาแล้วครับยังไง
ไอ้เหี้ยมัน
เอายังไงขวาดิเออ
ไม่รอดเหรอ ไอ้ปอนเข้า
ตกรอบ
<coughs> นกพิราบ
Hex-A-Gone ไป
ขอสักหนึ่งมงกุฎนะฮะ
แน่นอนบอกเลย
ทำอย่างไรถึงจะชนะ Hex-A-Gone กับเขาบ้าง กูอยู่ไหนวะเนี่ย
2 ใน 7นะฮะ ไปไม่ได้ว่ะ
เอา
เอา ชิบหายแล้ว
ปักเช็ดแม่งเอ้ย มีคนอยู่ข้างบนเหรออุ้ย
โอ้ยโอ้โหกี่ชั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเฮียหลายชั้นเลยอ่ะ
โอ้โห โอฮาตกมาสามชั้นรวด
เอ้า
โหร้องไห้อะ
เปิดแมปเลยแล้วกันไอ้สัตว์
ร้องไห้อะเมื่อกี้
เปิดแมปเลยแล้วกัน
Yes sir ดัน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 
เปิดแมปแม่งเลย
ดันดันดัน
เฮ้ยโซดาอย่ามาโซดา
อุ้ยหล่น วาย เฮ้ยอยานกพิราบแกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์ไอ้สัตว์เอ้ยหล่นชั้นสุดท้ายจนได้กู
พุ่งได้ปะวะเฮ้ยได้วะ
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว
ใครวะนายแน่เหรอ
ไอ้แห้ง
อย่ามาใกล้กู ทำไมต้องอยู่ชั้นสุดท้ายวะแค่อยู่ชั้นสุดท้ายก็จบแล้วอะ
เฮ้ยลวกโถ เรียบร้อยสไปเดอร์แมนแชมป์นะครับผม
แชมป์ได้ไง อยู่ไกลนั่นเหรอ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เย้เคสไปเดอร์แมนแชมป์ครั้งแรกครับผม
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ล่วงตั้งหลายชั้นนะ
แชมป์ดิ
แชมป์ครั้งที่2นะครับผม
แล้วครั้งที่สองแล้วเหรอ
เออ ได้
ของวันนี้อะนะ
จัมโชว์ดาวไปแล้วรอบนึงไง
เออว่ะ เฮ้ยตอนไหนเนี่ยตอนกูอยู่ปะเนี่ยจำโชว์ดาว
อยู่ดิ ตอนที่ด่านมัน